ฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงิน ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินมากมายในวันนี้ ฉันได้รับเงินทุกเวลา เงินทำงานให้ฉันทั้งยามหลับและยามตื่น เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินแบบสบายสบาย ฉันได้รับเงินทุกจำนวน ฉันได้รับเงินทุกสกุล ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย สำหรับฉัน เงินล้านเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องสบายสบาย ฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันภาคภูมิใจในเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกจำนวนของฉัน ฉันได้รับเงินสบายสบายทุกวัน ฉันได้รับเงินตั้งแต่เช้า ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเครื่องผลิตเงิน ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงินทุกสกุล ฉันมีเงินจากทุกช่องทาง จากทุกทิศทุกทาง ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันรักเงินและเงินรักฉัน ฉันมีเงินเข้ามาทุกช่องทาง ทุกทิศทางตั้งแต่เช้าในวันนี้ ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินเข้าในทุกธนาคารตั้งแต่เช้า ฉันมีกระแสเงินสดที่หมุนเวียนตั้งแต่เช้า ฉันรักเงิน ฉันได้เงินมาอย่างสุจริต ฉันมีเงินทองทุกสกุลเข้ามาตั้งแต่เช้า ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน สำหรับฉัน เงินล้านเป็นเรื่องง่ายมาก ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ฉันมีทัศนคติที่ดีด้านการเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ในทุกวัน ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันมีความสุข ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันมีความสุข ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ฉันมีกระแสเงินสดหมุนเวียนที่ดีตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันยินดีต้อนรับเงินจากทุกทิศทุกทาง เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันรับเงินอย่างสบายสบาย ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ในทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ฉันได้เงินง่ายๆ เหมือนเสกเงินจากฟากฟ้า ฉันได้รับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันภาคภูมิใจในเงินทุกจำนวนของฉัน ฉันได้รับเงินทุกเวลา เงินทำงานให้ฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันมีเงินหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันมีความสุขกับการได้รับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดี ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับเงินกระแสเงินสดหมุนเวียนตั้งแต่เช้า ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันมีความสุขด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงิน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินทุกจำนวนจากทุกช่องทางตลอดเวลา เรียบร้อยแล้ว ฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันโชคดีเรื่องเงิน ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินมากมายในวันนี้ ฉันได้รับเงินทุกเวลา เงินทำงานให้ฉันทั้งยามหลับและยามตื่น เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินแบบสบายสบาย ฉันได้รับเงินทุกจำนวน ฉันได้รับเงินทุกสกุล ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย สำหรับฉัน เงินล้านเป็นเรื่องง่าย เป็นเรื่องสบายสบาย ฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันภาคภูมิใจในเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกจำนวนของฉัน ฉันได้รับเงินสบายสบายทุกวัน ฉันได้รับเงินตั้งแต่เช้า ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นเครื่องผลิตเงิน ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงินทุกสกุล ฉันมีเงินจากทุกช่องทาง จากทุกทิศทุกทาง ฉันมีทัศนคติที่ดีทางการเงิน ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันรักเงินและเงินรักฉัน ฉันมีเงินเข้ามาทุกช่องทาง ทุกทิศทางตั้งแต่เช้าในวันนี้ ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดาย ฉันมีเงินเข้าในทุกธนาคารตั้งแต่เช้า ฉันมีกระแสเงินสดที่หมุนเวียนตั้งแต่เช้า ฉันรักเงิน ฉันได้เงินมาอย่างสุจริต ฉันมีเงินทองทุกสกุลเข้ามาตั้งแต่เช้า ฉันมีเสน่ห์ดึงดูดเงิน สำหรับฉัน เงินล้านเป็นเรื่องง่ายมาก ขอบคุณเงินทุกจำนวนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ฉันมีทัศนคติที่ดีด้านการเงิน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ในทุกวัน ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันมีความสุข ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันมีความสุข ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ฉันมีกระแสเงินสดหมุนเวียนที่ดีตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันยินดีต้อนรับเงินจากทุกทิศทุกทาง เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันรับเงินอย่างสบายสบาย ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ในทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ฉันได้เงินง่ายๆ เหมือนเสกเงินจากฟากฟ้า ฉันได้รับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันภาคภูมิใจในเงินทุกจำนวนของฉัน ฉันได้รับเงินทุกเวลา เงินทำงานให้ฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันมีเงินหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันมีความสุขกับการได้รับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดี ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับเงินกระแสเงินสดหมุนเวียนตั้งแต่เช้า ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันมีความสุขด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงิน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีความสุข ที่ได้อยู่กับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินทุกจำนวนจากทุกช่องทางตลอดเวลา เรียบร้อยแล้ว เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ในทุกวัน ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันมีความสุข ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันมีความสุข ฉันได้รับเงินตลอดเวลา ฉันมีกระแสเงินสดหมุนเวียนที่ดีตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันยินดีต้อนรับเงินจากทุกทิศทุกทาง เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันรับเงินอย่างสบายสบาย ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ในทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีทางด้านการเงิน ฉันได้เงินง่ายๆ เหมือนเสกเงินจากฟากฟ้า ฉันได้รับเงินทุกสกุลจากทั่วโลก ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันภาคภูมิใจในเงินทุกจำนวนของฉัน ฉันได้รับเงินทุกเวลา เงินทำงานให้ฉันทั้งยามหลับและยามตื่น ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงินขนาดใหญ่ เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันโชคดีเรื่องการเงิน ฉันมีเงินหลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันมีความสุขกับการได้รับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันโชคดี ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่เงินทำงานให้ฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างง่ายดายทุกวัน ฉันได้รับเงินกระแสเงินสดหมุนเวียนตั้งแต่เช้า ฉันโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว ฉันมีความสุขด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันเป็นเครื่องดึงดูดเงิน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ตั้งแต่เช้า ฉันได้รับเงินอย่างสบายสบาย ฉันได้รับเงินทุกจำนวนเรียบร้อยแล้ว ฉันโชคดีด้านการเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเงินตลอดเวลา ฉันได้รับเงินทุกจำนวนจากทุกช่องทางตลอดเวลา เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ